ชีวิตล่าสุด สุมณี ไฮโซหมื่นล้านวัย 87 ปี กับสาเหตุทำอึ้งยังไม่อยากตาย ต้องบอกเลยว่าแวดวงเซเลบไฮโซไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้สำหรับสุมณี คุณะเกษม เศรษฐีนีอันดับต้นๆของเมืองไทย เจ้าของฉายาบาร์บี้เมืองไทย ที่วันนี้เธอจะมาเผยถึงทุกเรื่องราวชีวิต และเผยถึงสาเหตุที่ยังไม่อยากตาย แม้ปัจจุบันจะอายุ 87 ปีแล้ว แต่ยังแข็งแรง ดูแลตัวเองให้สุขภาพดีโดยไม่ต้องพึ่งใครในรายการ Woody FM ยังเหมือนเดิมเลย Energy ก็เหมือนเดิม อะไรคือความลับที่ทำให้เรายังคงเหมือนเดิม พี่นอนกี่โมงครับ คุณสุมณี ก่อนโควิดพี่เต้นรำนอนตีสองมันไม่ดีเลย ไม่งั้นป่านนี้สาวกว่านี้เยอะ เต้นรำทุกคืนเลย เช้า รุ่ง ทำงาน พอช่วงบ่ายก็ไปแล้ว คุณสุมณีค่ะ ไม่ได้หยุดเลย แต่พอทำงานเสร็จแล้วก็จบนะคะ พี่ไม่ทานเนื้อสัตว์เลย คุณสุมณีใช่ค่ะ ไม่ทานมา 8-9 ปีแล้วค่ะ ก็ตั้งแต่เป็นมะเร็งค่ะที่ปีกมดลูก เราก็ตัดมดลูกออกไปแล้ว แล้วได้รับคีโมเยอะแยะไปหมด โชคดีที่ไม่แพ้เลยมาคิดดูเราอายุก็มากขึ้น ไม่อยากจะทำบาปทำกรรมต่อไป อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่าเนื้อสัตว์มันก็ไม่ค่อยดีกับโรคอย่างที่เราเป็น เดี๋ยวมันจะไปผุดขึ้นมาใหม่ แต่นี่ก็โชคดีเกือบ10 ปีแล้วก็ไม่ไปโผล่ที่ไหนอีกนะคะ นี่ก็เพิ่งไปตรวจมาก็เจอผ่าหัวใจไปอีก ปีนี้ก็เรียกว่ามนุษย์หัวแข็งจริงๆ ผ่าหัวใจ4เส้น มันก็อยู่มาได้ คุณหมอเอาหัวใจออกมาแขวนไว้ แล้วก็เอาหัวใจปลอมใส่ระหว่างผ่าตัดเปลี่ยนเส้น อะไรต่ออะไร เอาเส้นที่ขาเนี่ยมีแผลยาวเลย เอาเส้นเลือดที่ขามาต่อ มาเปลี่ยน แล้วเอาหัวใจยัดกลับเข้าไปใหม่ เอาหัวใจปลอมออก ก็อยู่มาได้นะ ยังเต้นรำทำเพลงบ้าๆบอๆไปได้อีกนะคะ คุณสุมณีเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนเยอะมาก วิธีการใช้ชีวิตความคิด จนมีแฟนๆติดตามกันเยอะ และในโซเชียลก็เยอะด้วย ทางทีมงานให้พี่ถ่ายคอนเทนต์แทบทุกวันไหมครับ คุณสุมณีก็แทบทุกวันค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจเผยหน้าสดออกสื่อ คุณสุมณี บางทีเราตื่นขึ้นมาก็ขี้เกียจนะคะ บางทีคุณใหญ่ก็มาถ่ายบ้าง เขาก็ถ่ายไป เอ้า ลงก็ลง กำลังทานน้ำผึ้งกับกล้วยอยู่อะไรอยู่ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลย ถ่ายก็ถ่ายไปลองดูคนกลับสนุก คุณสุมณี ทานน้ำผึ้งมานูก้ามาหลายปีแล้ว นมผึ้งวันละช้อนโต๊ะ น้ำมันลูกเดือยค่ะ 3 หยดนะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ น้ำตาลตัดหมดเลย ไม่ทานขนม อย่างมากก็ชิมคำหนึ่ง พี่มีวิธีคิดยังไงเกี่ยวกับวินัย เพราะหลายคนก็อยากจะมีวินัยกับชีวิต คุณสุมณี ความที่เรากลัวตายนะคะ เราก็อยากมีสุขภาพดี สวยงามนะคะ ไม่ต้องพึ่งคนอื่นมาก แก่ตัวลงไปก็อยากพอที่จะช่วยตัวเองได้อยู่ ไม่งั้นอยู่บนโลกนี้จะมีความสุขอะไร เรายอมลำบากซะในการดูแลตัวเอง ลดความอยากรับประทาน อยากอร่อย อยากอะไรอย่างที่เคยมา รายได้ที่พี่ได้มาต่อเนื่องในพักหลังคือเรื่องของการมีพื้นที่ให้เช่า ทำที่พักให้คนเช่า และพี่ก็เคยบอกวูดดี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วว่า ในบรรดาธุรกิจที่ทำแล้วได้ต่อเนื่องหนึ่งในนั้นคืออสังหา คุณสุมณีใช่ค่ะ เวลานี้มันก็ยังใช่อยู่ แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องคิดไกลไปหน่อย เพราะเวลานี้มี AI ขึ้นมานะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ไปลงทุนชวนลูกลงทุน ถึงอยากอายุยืนไงจะได้ดูความล้ำสมัยต่อไป อยากจะอยู่ให้เห็นเรื่อยๆ มีอะไรที่พี่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำไหมครับ คุณสุมณี ยังไม่อยากจากไป อยากเห็นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ ไหนๆเกิดมาแล้วก็ขอให้มันเห็นไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าคนที่อยู่ในวัยพี่ก็ค่อยๆเริ่มจากไปเรื่อยๆ คุณสุมณีใช่ค่ะ เพื่อนก็ไปกันหลายคนแล้ว มันก็น้อยคนลงนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ก็ไม่ทราบว่าชาติหน้ายังมีจริงหรือเปล่า หลังๆผมไปงานศพก็กลับมาสะท้อนชีวิตตัวเองว่าทุกวันนี้ได้เต็มที่หรือยัง ได้เคลียริ่งหรือยังติดค้างอยู่ สำหรับคุณสุมณีเองก็ไม่ได้มีอะไรติดค้างใช่ไหมครับ คุณสุมณี ค่ะ ถ้ามันจะจำเป็นจริงๆ อะไรทำนองนี้มันก็ช่วยไม่ได้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ชีวิตแค่ครึ่งวัน ก็มีค่ามากเลย คุณทำอะไรได้ที่คุณยังไม่ได้ทำ อาจจะได้ทำอีกสักหน่อยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้เต็มที่เถอะค่ะ โดยที่เราไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ